สวัสดีครับอยู่ผมชาเชี่ยวชาญครับ เจอกันครับในวันเสาร์ที่ สิบสอง ครับของเดือนกรกฎาคมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับผลฟุตบอลเมื่อคืนครับไม่เป็นไปตามเป้านะครับในศึกโรมาเนียครับนัดเปิดฤดูกาลครับอาเจครับทีมน้องใหม่นะครับเปิดบ้านครับแพ้กับทางด้านลาปิดบูคาเรสต์ไปที่ศูนย์ประตูต่อสองครับครับคืนนี้ครับไปลุยกันใหม่ครับสายนักลงทุนทุกท่านนะครับไปที่ทางด้านศึกสวีเดนออสเวนคานครับนัดที่ สิบหก นะครับเป็นทางด้านมัลโม่ครับทีมอันดับ ห้า ของตารางนะครับเปิดสนามเอเมเรดาครับสเตเดียมครับพบการมาเยือนของทางด้านนอร์โคปิ้งครับทีมอันดับ สิบสอง ของตารางครับก็ต้องบอกว่าครับนอร์โคปิ้งนะครับแข่งน้อยกว่าทางด้านมัลโม่อยู่หนึ่งนัดนะครับคิกออฟในเวลาครับสี่ทุ่มครึ่งบ้านเราครับสถิติการพบกันนะครับของทั้งสองทีมครับนัดล่าสุดนะครับในเกมฤดูกาลที่แล้วนะครับเล่นในบ้านของทางด้านมัลโม่ครับมัลโม่ครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านนอร์โคปิ้งครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับทีนี้เราไปดูที่ทางด้านความพร้อมนะครับก่อนลงสนามนะครับเริ่มที่ด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านมัลโม่ครับในเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบคัดเลือกครับบุกไปชนะท่านอีเบเรียครับหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนนะครับเกมวันนี้จะไม่มีท่านโฮวินเวเซียนะครับมิดฟิลด์ที่บาดเจ็บนะครับส่วนกำลังหลักนะครับวันนี้ครับสองกองหน้าครับในการจบสกอร์ครับจะใช้งานทางด้านไอเชคิเซเทลินนะครับจับคู่กับทางด้านโอลิเวเบิร์กนะครับเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองครับส่วนทางด้านนอร์โคปิ้งครับผู้มาเยือนครับในเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านครับแพ้ทางด้านบอมาปอสกาน่าครับไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับในรายการสวีเดนออสเวนคานนะครับโดยเกมวันนี้ครับก็จะเตรียมส่งทางด้านคริสโตเฟอร์นีมันนะครับศูนย์หน้ากัปตันทีมนะครับลงล่าตะข่ายครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับก็ต้องบอกว่านะครับบอลคู่นี้นะครับทีมเยือนนี่แพ้ทางเจ้าบ้านพอตัวอยู่นะครับเจอกันครับเจ็ดแมตช์ครับล่าสุดนะครับต้องบอกว่านะครับเจ้าบ้านนี่เก็บชัยชนะรวดนะครับถึงเจ็ดแมตช์นะครับในส่วนฟอร์มล่าสุดของทางด้านนอร์โคปิ้งนะครับก็ต้องบอกว่ายังฝืดเคืองนะครับสี่เกมนะครับพวกเขานี่ยังไม่สามารถชนะใครเลยครับเงื่อนไขนะครับวันนี้นะครับบังคับให้ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านมัลโม่ครับต้องพิชิตทางด้านนอร์โคปิ้งครับสองประตูนะครับดังนั้นครับวันนี้นะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านนะครับมัลโม่ไปได้เลยครับไปลุ้นลูกที่สองกับมัลโม่ดีกว่านะครับเชื่อว่าเกมวันนี้ครับยังไงก็น่าจะเก็บสามแต้มไปได้นะครับวันนี้จัดที่ทางด้านครับมัลโม่เจ้าบ้านครับในส่วนค่ำคืนนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมครับแลกเปลี่ยนกันได้ที่ทางด้านคอมเมนต์ด้านล่างครับส่วน เอฟ ซี ท่านใดครับที่อยากจะเข้าชมรมนะครับอย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ